พูดเรื่องราวของคันนี้กันนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ลูกค้าอยากให้มาทำช่วงล่างนะครับ อาการเลื้อยเป็นงูนะครับ อาการเลื้อยเป็นงูเอาง่ายๆขับแล้วเกร็งจนเยี่ยวเหนียวนะครับ ขับแล้วเกร็งจนเยี่ยวเหนียว เกร็งพวงมาลัยจนเยี่ยวเหนียวนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อะไหล่ซ่อมของคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อะไหล่ซ่อมผมก็ซื้อมาเป็นบางส่วนละนะครับ ซื้อมาเป็นบางส่วนแล้วนะ ก็พื้นฐานนะครับ พื้นฐานก็จะมียางหุ้มเพลาเนี่ยผมถามลูกค้าแล้วว่าเวลาเลี้ยวมีเสียงดังไหมลูกค้าบอกว่ามีนะครับ เสียงมันดังแก๊บแก๊บแก๊บก๊อบก๊อบเนี่ย ยางเพลาขับหรือหัวเพลาขับเนี่ยมันหลวมนะครับ ผมลองหมุนดูแล้วหลวมจริงนะครับ เพราะผมก็เสนอลูกค้าเลย พี่เปลี่ยนหัวเพลาขับใหม่ทีเดียวไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมารื้อหลายรอบนะครับ ถ้ามันมีอาการดังแล้วนะครับเลี้ยวแล้วดังนะครับ ลูกหมากนี่ยังแน่นอยู่นะ ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวหาลูกยางมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ เขาเอายางอะไรมาลองให้นะครับ นี่ดูกันเอานะครับ นี่แหละก็อาการเลื้อยเป็นงู ก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ นี่ยางมันหลุดหมดแล้วนะครับ อาการที่เลื้อยเป็นงูนะครับ นี่ก็เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้นะครับ อะไหล่ซ่อมของคันนี้ก็ซื้อมาเป็นบางส่วนนะครับ เพลาตัวนอกนะครับ หัวนอกนะครับ ลูกยางต่างๆที่ผมซื้อมาหมดแล้วนะครับ นี่ซื้อมาหมดแล้วนะครับ ยางพวกยางกันโคลงยางรัดกันโคลงนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในรถกันนะครับ อันนี้เพลาเนี่ยถ้าเรารื้อออกมาแล้วน้ำมันเกียร์มันไหลออกแน่นอน ผมก็เลยถ่ายให้ลูกค้าทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมถอดน็อตดำนะครับ น้ำมันเกียร์ธรรมดานะ แล้วก็จะมียางกันโคลงเนี่ยมันหลวมหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ยางกันโคลงหลวมเนี่ยอาการที่เลื้อยเป็นงูก็ยางกันโคลงเขาก็ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าเหล็กกันโคลงหรือยางกันโคลงยางรัดกันโคลงนะครับ มันหลวมมันก็ทำให้รถเลื้อยหรือตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับผม แล้วมาดูด้านหลังนะครับบูช14 ตัวของลูกค้าไม่ขาดนะ ผมก็ไม่ได้ทำนะครับบูชไม่ขาดผมก็ไม่ได้ทำนะครับ เราก็มาทำนี่แม่ปั๊มเบรกนี่มันรั่วมันซึมนะครับ มันรั่วมันซึมไอ้ผ้าเบรกนี่เดี๋ยวผมดูอีกทีถ้ามันร่อนยังไงค่อยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้นะครับ ลูกปืนล้อโอเคอยู่นะครับ ยางกันโคลงตัวหลังเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้กับลูกหมากนี่ลูกหมากนี่มันแห้งแล้วนะนี่ผมจะเปลี่ยนให้พวกบูทยางต่างๆ นี่ไม่ขาดนะแต่ลูกค้าเห็นไหมลูกค้าใส่กลับด้านมานะครับ ใส่กลับด้านมามันกระแทกกับตัวถังนี่นะครับ ดูกันเอาเนี่ยกระแทกกับตัวถังนะครับบูท14 ตัวผมมุดดูแล้วไม่มีขาดนะ ลูกค้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูหลังซ้ายนะครับ หลังซ้ายก็เช่นกันนะครับ นี่แม่ปั๊มเบรกหรือกระบอกเบรกหลังมันรั่วมันซึมนะครับ มันรั่วมันซึมมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะกัดพวกผ้าเบรกเนี่ยแล้วก็จะทำให้เบรกไม่อยู่ เพราะมันแฉะแต่ผ้าเบรกน้ำมันเบรกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ยางกันโคลง นะครับ เปลี่ยนให้แน่นอน มันหลวมนะครับ มันหลวมแล้ว แล้วก็บูท14 ตัวไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาด นี่ลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ ใส่กลับด้านมากระแทกกับตัวถังนะครับผม แล้วก็อีกอย่างลูกค้าเปลี่ยนมาก็ไม่ได้ไปตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์มันก็จบไม่สวยแน่นอนครับ ตั้งยังไงก็จบไม่สวย เพราะใส่บูทกลับด้านมาด้วยนะครับ เรื่องของเรื่อง นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมทำเสร็จต้องเอารถไปตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน นะครับ ข้างหน้า ฝั่งซ้ายก็หลวมเหมือนกันนะครับ เนี่ยยางกันโคลงเนี่ยหลวมหมดเลยเห็นไหม นี่ มันจะเอาอะไรมาแน่นครับ จะเอาอะไรมาหนึบนะครับ ขนาดบูทตัวใหญ่เนี่ยบูทก้อนตัวใหญ่เนี่ย ดูมันหลวมขนาดนี้เขายังเอา อะไรนะท่อน้ำเหรอมาลองให้นะครับเนี่ยท่อน้ำเนี่ย มาแปะรองให้นะครับ นี่ ท่อน้ำ มาแปะรองให้นะครับ มันหลวมขนาดนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนทิ้งนะครับ รู้ว่ามันหลวม ทุกคันนะครับ ถ้าผม รู้ว่ามันหลวม รู้ว่ามันสุดแล้ว ผมจะเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับ ไม่มีจะมาลองแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับนี่ นะครับบูทยางพวกนี้ก็มีซ้ายขวาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นี่นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ลูกหมากยังไม่เปลี่ยนลูกหมากยังแน่นอยู่นะครับผม ยาง ตัวนอกนะครับ หัวเพลาเปลี่ยนให้นะครับ น้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้นะครับผม ก็รายการซ่อมก็คันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อน รายการซ่อมของคันนี้นะ ลูกค้าดูเอาไว้นะครับ ถอดเพลาออกมานะครับ น้ำมันเกียร์มันไหลแน่นอน ลูกค้าก็ เผื่อใจถ่ายน้ำมันเกียร์ไว้นิดนึงนะครับผม เนี่ยรื้อทีเดียวนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วย บวกถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วย บวก ถอดเพลาออกมาด้วยนะครับทำทีเดียวทำให้มันจบนะครับ แพงทีเดียวนะครับ จะได้มันจบ คันนี้ก็มีหลักหมื่นแน่นอนนะครับ หลักหมื่นแน่นอน โช้คผมไปอัดน้ำมันใหม่นะครับ4ต้น โช้คอัดน้ำมันใหม่ นะครับ โช้คไปอัดน้ำมันใหม่ อันนี้คือยางกันกระแทกนะครับ ยางกันกระแทก อันนี้โช้ค เดี๋ยวผมจะไปอัดน้ำมันนะครับ ไปอัดน้ำมันใหม่ให้ร้าน อัดโช้คนะครับ ไปให้เขาทำนะครับ แล้วก็ให้เขาใส่ทีเดียวไปเลย ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อ อีกนะครับผม ก็งานนี้รับประกันคันนี้แน่นหนึบแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ครับของคันนี้นะครับรีวิวกลางคืนน่าจะชัดเจนรีวิวกลางคืนน่าจะรู้เรื่องนะครับบูช14ตัวข้างหลังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเท่าที่เห็นนะครับ ข้างหน้าอาจจะเยอะหน่อยนะครับผม อันนี้ยางหุ้มเพลาตัวไหนนะลูกค้าก็ซื้อมาแล้ว นะลูกค้าซื้อมาแล้วแล้วก็จะมี บูทของลูกค้าก็ซื้อมาด้วยนะผมก็แปลกใจลูกค้าจริงๆเอ๊ะทำไม ทั้งๆที่รู้ว่าเราเคยเปลี่ยนมาแล้วก็ทำไมถึงไม่บอกผมว่ารถคันนี้ผมเคยเปลี่ยนมาแล้ว นะครับผมเคยเปลี่ยนมาแล้วเอ๊ะผมก็แปลกใจว่ารถทำไมมันเลื้อยจัง นะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองรถก็ไม่ได้ไปตั้งศูนย์ใส่ กระดูกหมาก็กลับด้านนะครับ อันนี้อะไรลูกค้าที่ซื้อมาลูกค้าจะให้เปลี่ยนยางซีลวาล์วด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับทำช่วงล่างให้มันจบก่อนนะครับอันนี้บูท14ตัวไม่ต้องเปลี่ยนนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องเสียตังค์ ค่าแรงค่าอัดอีกนะครับจะได้ไม่ต้องเสีย2เด้งนะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็เก็บไว้นะครับผม เพลาหัวนอกมันมี พวก ยางหุ้มเพลามาให้อยู่แล้วนะครับเปลี่ยนหัวเพลานอก ให้ มันมีอยู่แล้วนะครับ หัวเพลานอกนะครับ เขาก็จะแถมมาให้นะครับ หัวเพลา ถ้าอาการที่เลี้ยวแล้วดังก๊อกดังก๊อกดังก๊อกนี่เนี่ยหัวเพลาเลยนะครับเปลี่ยนหัวเพลาทิ้งอย่างเดียวเลยจบแน่นอนนะครับจบแน่นอนไม่ต้องมารื้อหลายรอบนะครับ จบแน่นอน นะครับบวกจาระบีด้วยนะครับ หัวเพลาก็คิดลูกค้าพันนิดๆนะครับไม่ได้แพงเวอร์นะครับผม ก็คุณก็ได้ของใหม่ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยางฝาวาล์วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ด้วยนะ นี่ แม่ปั๊มเบรกผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับอย่างดีหน่อยนะยี่ห้อนี้นะครับแม่กระบอกเบรกหลังนะครับผม กระบอกเบรกหลังน้ำมัน มันซึมหมดแล้วนี่ดู หยดมัวย้อยหมดแล้ว น่าจะเอาไปอยู่ผมก็เลยลองหาซื้อนะครับ โอเคนะครับ ของคันนี้ก็ประมาณนี้ ยางกันโคลงนะครับไอยางกันโคลงหรือยางนรกนะเปลี่ยนยากที่สุดเลยนะครับต้องถอดคานลงมาให้หมด ถอดนั่นเห็นไหมคานชุดยางแท่นเครื่องนะออกมานะครับออกมาอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ยากง่ายนะครับบางทีก็ไม่ได้ยากเอาง่ายๆต้องเอาให้คานมันตกลงมาครับคานใหญ่นะครับ คานลูกหมากคานปีกนกอะที่มันยึดปีกนกอะนะครับ ก็ประมาณนี้เล่าเรื่องราวให้ฟัง นะครับมาดูของคันนี้คันสีทองนะครับ บูช14ตัวนะครับของคันสีทองนี้เปลี่ยนทิ้งให้หมดเลยนะครับไม่เหลือเลยนะครับทั้งแม่ปั๊มเบรกทั้งกระบอกเบรกหลังนะครับถ้าใครดูคลิปผมแรกๆนะครับผม คันนี้ น่าจะเก็บ20,000ช่วงล่างนะ ช่วงล่างอย่างเดียวนะครับไม่รวม ระบบของเครื่องยนต์นะครับผม คันนี้ก็อาจจะหมื่นกลางๆนะครับทำไม่เยอะนะครับระบบเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ทำ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะดูแลให้นะครับคันนี้ลูกค้าเก่ามาให้ผมดูแลนะครับผม อันนี้ยางกันโคลง ยางกันโคลงมาให้ดูยางกันโคลง ที่ เอาที่ผมใส่แล้วนะเนี่ยจะโยกไม่ไปเลยนะยางกันโคลงเนี่ยดู เนี่ย โยกไม่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยึดอะไรนะยางกันโคลงหลังจากที่ผม เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยึดอะไรเห็นไหมนี่ โยกไม่ไปเลยนะนี่ ถอดเหมือนกับคันนั้น ที่เคย ใช้งานมานานหรืออาการที่เลื้อยเป็นงู นะครับมันจะหลวมโคกๆนี้เลยดู นะครับนี่ ดูเอานะครับ นี่ ทำต้องทำให้จบทำต้องทำให้ถึงนะครับ เสียทีเดียวตั้งศูนย์ทีเดียวยังไงงานก็จบนะครับผม ยังไงงานก็จบแน่นอนรับประกัน 1,000,000%นะครับของคันนี้หลายๆคันที่ผม ดูแล นะครับ แพงหน่อยแต่จบนะครับ ช้าหน่อยแต่ชัวร์แน่นอนนะครับ โอเคเล่าเรื่องราวกันให้ฟังนะครับ